สวัสดีค่ะ พรทิพย์ สิงหนาทนะคะ เลขที่ ยี่สิบเก้า เป็นตัวแทนของกลุ่มหกนะคะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของลำดับขั้นในการกำหนดกลยุทธ์นะคะ ในขั้นที่หนึ่ง วิสัยทัศน์นะคะ จะเป็นการมองภาพในอนาคตของผู้นำและสมาชิกในองค์กร และกำหนดจุดมุ่งหมายปลายทางเพื่อช่วงเพื่อเชื่อมโยงภารกิจ ค่านิยมความเชื่อ เข้าด้วยกัน จุดมุ่งหมายจะต้องชัดเจนและสามารถเป็นไปได้นะคะ สอง ในขั้นที่สองนะคะ ภารกิจจะเป็นกิจกรรมหรือสิ่งที่องค์กรจะต้องทำหลักๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์นะคะ ขั้นที่สาม เป้าหมายจะเป็นการกำหนดสิ่งที่ต้องการในอนาคต ซึ่งองค์กรพยายามให้เกิดขึ้น หรือหมายถึงการกำหนดภารกิจในรูปแบบของผลลัพธ์ที่ต้องการนะคะ ขั้นที่สี่นะคะ วัตถุประสงค์จะเป็นเป้าหมายที่ต้องการให้กิจบรรลุผล หรือหมายถึงเป้าหมายระยะสั้น ที่มีลักษณะเฉพาะเจาะจง ซึ่งผลลัพธ์ก็คือสามารถวัดค่าได้นะคะ ในขั้นที่ห้า ลำดับกลยุทธ์ระดับบริษัทนะคะ จะเป็นกลยุทธ์ที่เกี่ยวข้องกับทิศทางและการดำเนินงานของบริษัท และการแบ่งปันโครงสร้าง และการบริหารงานออกเป็นหลายหน่วยธุรกิจหรือหลายสายผลิตภัณฑ์นะคะ ในขั้นที่หก การกำหนดกลยุทธ์ระดับธุรกิจนะคะ จะเป็นการมองวิธีการแข่งขัน ซึ่งบริษัทจะต้องพยายามสร้างข้อได้เปรียบทางการแข่งขัน ความเป็นผู้นำทางด้านของต้นทุน และการปรับตัวที่รวดเร็ว การมุ่งที่ลูกค้ากลุ่มเล็กนะคะ ขั้นที่เจ็ด กลยุทธ์ระดับหน้าที่นะคะ เป็นการสร้างข้อได้เปรียบทางการแข่งขัน ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จขึ้นอยู่กับคุณค่า ซึ่งองค์กรสามารถสร้างคุณค่าได้ค่ะ